สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้ว แม่พ่อมาแล้ว มาอีกคลิปหนึ่งครับพี่น้องครับ เป็นคลิปต่อเนื่อง
เอาคลิปต่อเนื่อง
ว่างหันยามของอีพ่อโต้ง บาดนี้
เป็นจั่งใด บ่ได้ลุ้นแม่ลำเภาบ่ไปนำ
โอ้ บาดนี้สิไปของอาจารย์บุญ ไปของอาจารย์บุญ แต่ว่าของอาจารย์บุญนี่เป็นสาวน้อยตกน้ำ ของอีพ่อโต้งเป็นกระบัง ไปพี่น้อง แม่พ่อมานำแล้วบาดนี้
นำตอนโดนเนาะ
โอ้ ไปพี่น้องไป
ถ่าโดน ถ่าโดน ถ่าโดน
ครับ โอเค
เอาไปแล้วพี่น้องบาดนี้ <laughs> คลิปที่สองต่อเนื่องพี่น้อง คลิปที่สองต่อเนื่อง หลังจากนี้เราก็จะเดินทางพี่น้อง เดินทางไปแสดงที่กันทรลักษ์ศรีสะเกษพี่น้อง เดิน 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 เอา อันแรกแหกมันพี่น้อง นี่คือหลังแรก หลังแรก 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 เป็นไง
มีแต่กระตา
เออ หลังแรกแหกมัน <laughs> เออ อย่าหนาลานะ ห้ามหนาลา ห้ามหนาลา ฮะ เป็นจั่งใด
ยางขาด
นี่มันนี่
แสดงว่าออกบ่น่ะ
เออ ยางขาด
ยางขาดหลังนี่ โอ้ มันสิยังเด้อเนาะ ยางขาด แม่ลำเภาเป็นผู้เช็คยางอย่างดีบ่รู้ว่า
ต้องโทษแม่
โอ้ย เป็นผู้เช็คยาง เอาสองหลังแล้ว นาลาไปสองหลังแล้ว
โอ้ย ยางขาดมัน
เอ้า เป็นจั่งใดมาฮอดหลังนี่ นายพราน ฮะ นี่ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ตัวแรกแหกมัน
เอ้ย นี่แน่ นี่แน่
ฮะ เอ้ย อ่ะ ไป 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 ถ้าไปล้างซะก่อน ถ้าไปล้างซะก่อน เป็นจั่งใด เป็นจั่งใดหลังนี่
หลังนี่ก็ได้ตัวหนึ่ง
โอ้ย หลังนี่ก็ตัวหนึ่ง
เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว
เออ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
เสียดายหลังเหยียบขาดแล้วเนาะ แม่ลำ
โอ้ ไป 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 อ่ะ เดิน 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 พอได้อยากได้กินคือเก่าพี่น้อง
อาจารย์บูกับอาจารย์ตายลุ่มสกำพ่อโต้ง สิเป็นท่าบ่พี่น้อง
เอา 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 ท่าปะทะกับพ่อใหญ่พุ่นดิ มา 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 พี่น้อง
ว่าสิมาหาหม่องล้างกะตา
หาหม่องล้างกะตา มันน้ำเพิ่นปล่อยถิ่มแนวแล้วล่ะ อ่ะ ไป มา พี่น้อง เดิน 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 นายพราน สองนายพราน ท่าปะทะพ่อโต้งพุ่นเด้น่ะ ปะโธ่ จั่งใดสิกล้าล้มแชมป์มันเนี่ย ล้ม <laughs> ว่าจะพูดว่าสิล้มแชมป์เนี่ยว่าพะนะ เอ้า เป็นไดหลังนี่
มีตัวหนึ่ง
เอ้า มีอีกแล้ว
พี่เอ้ย
ตัวนี้บักใหญ่เลยหลังนี่ มี
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย อย่าว่าอุทธรณ์เขียดอีโมเนาะพี่น้อง
เอาเก่าละ
ได้คือเก่า ได้คือเก่า
กระตาก่อน
ได้คือเก่า ได้คือเก่าพี่น้อง
โอ้ย
ล้าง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 
ใส่เหยื่อไปบักหลายนึงละมานี่ให้ได้เขาคักเด้อวะ
<laughs> ไปสิล้มแชมป์เนี่ยก็บ่ได้ตัวเนี่ย ป๊าดอีหอยกล่องเก่งเพ่งพี่น้อง <laughs> เอ้ยอีหอยกล่องเก่งเอ้าไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ฮะเป็นไดเป็นไดคลัง
ไอ้ตัวนึง
เอาได้ตัวนึง <laughs> โอ้ย
ตัวบักใหญ่คือกันนี่ก็ได้ บักเอฟอีกแล้วพี่
บักเอฟบักเอฟ โอ้ยจ้าเอ
โอ้
จ้าเอจ้าเอ จ้าเอจ้าเอ
ยังว่าอันจำต้องสิ
บ่เดี๋ยวปลาข้อน้อยมันลงนี่ติ
ครับ
ถ้ามันเดียวนี่มันตกปั๊มเลย
โดนพอตกปั๊ม <laughs> ได้บ่พอ
โอ้ยได้ปลาข้อน้อย
โอ้จ้า ไปตามไปตามไปตามไปดู ตามไปดูตามไปดู
ว่าจะขึ้นไปเหยียบมันตกปั๊บทุกคน
แม่นพอ
มีตัวนึง
เอ้า <laughs> เอ้าบักเอฟอีกคือเก่า เอฟเอฟเอฟคือเก่าเอาจ้าเอ โอ้ยได้แต่อนุบาลพี่น้อง ได้แต่อนุบาลได้แต่อนุบาล อนุบาลกล่องกอง
เอาเก็บเอาบ่ใช่อีกตัวมื้อแลงนี่
มื้อแลงจะได้ไปลำพ่อ แลงไปลำมื้อแลงบ่ได้มา
เฮาเฮียหยังเฮียป่า
เอาเงียบป่าพ่อเอาเงียบป่า เงียบป่าฝักใส่
คือดีเลยแบบนี้ ต้นทุนบ่หลายตัวนี้ไหม
บ่บ่พ่อบ่บ่บ่
เอออัน
ต้นทุน10กว่าบาท
อันนั้นมัน3อันร้อยได้ซุ่ม
จ้าอันนี้ก็
อันแบบเด็ดนะ
แบบนี้ตลาดนะ
อันนี้เฮ็ดเอาเอง
โอ้อันนั้น ตา10บาท
ใบละ10 บาทมาจอแล้วก็ฟิวเจอร์บอร์ดมาแล้วก็ยาง
เอาหลังนี่ฟาว มีฟาวมีได้ล่ะบ่ได้จ้าเอแน่ติ
โอ้ว่าอยู่ลม
เออ แต่ซ้ำนี่ก็รู้แล้วว่า อันกายกันสองโค้งแล้ว
ต้องไปทิ้งไว้บ่นี่
ได้ทั้งนี้
โอ้ ใส่ได้
ห้องมันก็จังแต่อ่อนซ้อนแท้
มาเก็บเพื่อกันวันนี้ก็ได้
เอฟเตี้ย จ้าเอ เออ เก็บเรียกผสมหน่อยเพราะบ่ได้หนาลาเนาะเพราะแชมป์เพิ่นบ่ได้หัวขวน <laughs> ซ้ำนี่ก็กะหัวแล้ว <laughs> เออซ้ำนี่ก็กะหัวแล้วเด้อ ว่าแต่แชมป์หัวล่ะ เป็นไดทั้งนี้ก็กดจอดอยู่นี่
ลงมา
ไปใจเอ๋บ่
จะเอบ่
ใจเอ๋
โอ้สองมาเล็ดสองมาเล็ดสองมาเล็ด
เริ่มแล้วเว้ย เริ่มแล้วเว้ย
คึบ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 
จ้าเอ
อันนี้หนึ่ง
อีกตัวหนึงอีกตัวหนึง
จ้าเอ
แก่หนาลาละเริ่มเศร้าหนาลาแล้ว <laughs> นี่เพิ่นเอิ้นว่าอีหยังก็สาวน้อยตกน้ำตินี่
นี่บ่
นี่ละสาวน้อยตกน้ำหรือว่าอันอิหยังก็สไลเดอร์ สไลเดอร์
อันนี้ง่าย
ง่ายง่ายง่าย
ๆไปเดินต่อโอ้
เป็นไดนี่เมื่อบ่มีอันว่าสิจะเองนะบ่ได้ตอนนี้ <laughs> ไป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 เรื่อยๆไปเรื่อยๆทั้งเบิดจักรตามึงเจ้ามาใส่ไว้
20
โอ้20 20เดี๋ยวนี้เดินทางไปจักรตาแล้วเนาะนี่นะพอ10ไป
ไกลแล้ว
<laughs> ไกลแล้วเตีย
มาใส่ไว้ครับยาน
ไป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 จ้า
นี่กล้อง
ได้เอ๋บ่
ไหน
บักเก็บเลย
โอ้
บักเก็บเลยบักเก็บเลย
โอ้ไหน
จ้าเอ
เอ๊ะ <laughs> เดินทางไปเรื่อยๆ เดินทางไปเรื่อยๆ หาอยู่หากินตามภาษาหมอลำเกษตรกร <laughs> หมอลำเกษตรพอเพียง
เกษตรพอเพียงว่าดิ
พอเพียง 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 ใส่เบิ้งใส่เบิ้ง มือกล้องบ่ทันละพี่น้อง
คือลักษณะแบบมีกบเพราะว่ามีห้อยยัน
แม่นบ่ลักษณะแบบนี้
ห้อยยันเงิน
โอ้ว่ายันเนี่ย
ไม่แค่นั้นบ่
ยันแต่ว่าสิยันเข้าหรือยันออกนั่นล่ะ
นั่นเห็นบ่มี
นั่น นั่น นั่น
ได้ใจ
นั่นเลยเออ
บักใหญ่เลย
เออโอ้ยนะจนเงียบ่พังเนาะ วิธีเก็บวิธีล้างพี่น้อง
มันเข้าดีมันบ่ได้
แม่นเขาใส่หลาเพิ่นใส่จนว่าเหงาแล้ว ใส่
ใส่มื้อนั้นพ่อใหญ่ก็มาใส่แล้วนี่ล่ะกับพ่อใหญ่น่ะมาใส่กันเลาะนี่ล่ะใส่ซุมื้อมื้อนี้ยายวางสิยายเนียนหลังนี่แม่ไปขอของน้ำแล้วว่ามื้อนี้มาคนมาใส่หลายหลายว่าซั่นแต่ว่าเขาเจ้าก็ได้ใส่นั่นบ่ได้ใส่คนละหลายอันว่าซั่นมื้อนี้คนมาใส่แงบหลายยายว่ามาใส่สุคนทุกคน หากินน้ำกันนะพี่น้องเจ้าหาข่อยหาผู้ใดว่าผู้หลายผู้ตายบ่ยังทอเก่าเพิ่นว่า <laughs> ไปพ่อได้อยากได้กินอยู่พี่น้องคันบ่ค้านเนาะ
ลักษณะแบบนี้พี่
วางใด
คือเขา
ลักษณะเพราะว่าเหยื่อมันกระจาย
แม่เหยื่อกระ
โอ้
ปกติเอาอย่างเงี้ยก
ลักษณะแบบนี้คือเข่าแท้มันบ่
100%
100% 100% นั่น <laughs> เพราะว่าเหยื่อกระจายเพิ่นยันเหยื่อ
ปกติเจ้าจะใส่
นะ
บ่ เหยื่อเขากองไว้นะ
อ่ะ
ตลาดก็ไปต้มแล้วนับตัวใส่กัน
<laughs> เอา สิเอาแบบไหน อัน สิเอาแบบอันนับตัวใส่เลยแม่นบ่ ผมบ่เอาความใหญ่ความน้อย นับตัวใส่กันเลยแม่นบ่
โอ้ ล้มแชมป์นับตัว
เออ ล้มแชมป์นับตัว
บ่ตัวใหญ่เอานับตัวก็ได้เพิ่นนะว่า
หาจำนวนนั้นนะ โกงคะแนนเนาะ
เอา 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 เดี๋ยวแต่ทางกรรมการมันสิพิจารณาเอาเด้อ บัดนี้พี่น้องเอ้ย อาจารย์บูดว่าสินับตัวใส่เอาว่าซั่น จังสิชนะแชมป์ <laughs> เจ้าของแชมป์มีแต่ตัวเอฟๆ โอ้ย ย่างบ่ทันพี่น้อง ย่างบ่ทัน ย่างบ่ทันเพิ่น ตาย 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 ใส่ โอ้
เห็นหน่อยนุ่มๆ
โอ้โห โห โห
ได้
จะอี
เอ๋หน่อย
สองมาแล้ว
สอง สอง ว่าละตัว ระวังเด้อนั่น มันขึ้นมาอยู่หม่องเจ้าสิตีขึ้นนี่ สั่นลงไปตารางนั่น <laughs> นั่น นั่น เออ จ้าเอ จ้าเอ ว่าจะนับตัวซะกันตอนนี้ติ นั่น <laughs> อ่ะ เห็นแล้ว ม่วน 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 ม่วนนำกัน ม่วนนำกัน ม่วนนำกันพี่น้อง ว่าได้อยากได้กิน หลังจากนี้เราก็จะไปสู้งานกันพี่น้อง กันทะละ กันทะละ ศรีสะเกษ แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆ พี่น้อง ต่อไปเรื่อยๆ
อันนี้หม่องนี้พ่อใหญ่ หม่องเป็นหม่องเก่าพ่อใหญ่ใส่
โอ้ เป็นจั่งใดบัดนี้ เดี๋ยวเป็นจั่งใด เดี๋ยวการันตีได้บ่ การันตีได้บ่
จ้าเอกันบ่
จ้าเอคือเก่า
สองมาเด้
สอง
โอ้ บ่ได้แชมป์หมดเลยเนอะ
เออ ได้แชมป์แท้ เออ ขนับตัวซะกันน่ะ
ตีปลายยกอ่ะ
นี่ นี่ <laughs> บ่ใช่บูดว่าตีปลายยก อันที่แรกต่อให้ซะก่อนนั่นบ่
ตีปลายยกครับ
นี่แน่ ตีปลายยก ตีปลายยก ใกล้เบิดไปพอ
ยังอยู่จักอันละเหรอ
จำบ่ได้
จำบ่ได้
บ่แม่นเหลืออันเดียวติ เพราะว่ามันสิใกล้สิจอดหม่องเก่าเลยแหม
แม่นบ่
แม่นบ่
เจ้าก็แสดงว่าแม่นนั่นล่ะ
โอ้ย มันสิจอดอันเก่าแล้วแหม
อ่ะ อ่ะ โอ้ โอ้ นี่น่ะ
เพราะว่า
เอาไปพี่
เพราะว่าตอนนั้นหมู่เจ้าพาลงหั่น นี่มันก็สิตกฮอดหม่องเก่าแล้วแหม โอ้ย ตอนนี้หลงมุมละ
ตีปลายยกละเซ่อแล้วนักมวย
เป็นไดพ่อ หลังสุดท้ายตินี่
หลังสุดท้าย
โอ้ เป็นจั่งใดบัดนี้ลักษณะ อุปาด
เนื้อสะพี่น้อง
ใส่เบิ่งเด้อ ลักษณะ โอ้ เหยื่อสะ อ้าว การันตีบ่นี่
แม่น
การันตี นอกจากเพิ่นสิสะแล้วเพิ่นโดดบ่เข้าเนาะ
เอ้า นี่ครับ หนึ่ง
หนึ่ง <laughs> โอ้ แท้แน่นอนอ่ะ เนี่ยเพิ่นว่าต่อยกันไปยก โอเค นี่แน่
นับตัว
อ่ะ นับตัวซะกันนะติ
เบิดพอดีพี่น้องเฮานะครับ ขอบคุณอาจารย์บูดที่มาร่วมสร้างสีสัน
ค่ะ
ขอบคุณอีพ่อโต้งนะครับ
จ้ะ
ขอบคุณเจ้าของ ขอบคุณพี่น้องเอฟซีเฮาที่เข้ามาเบิ่งนะครับ ช่องลำเภาตะลาเพลิน ชีพนี่เป็นชีพต่อเนื่องมาจากของอีพ่อโต้ง
อ๋อ
เป็นเสาเดียวกันแต่คนละหม่องใส่คนละใส่งานกันนะครับ
จ้ะ
โอ้ย ถ่ายชิงแชมป์ก่อน
โอ้ ชิงแชมป์ก่อนไม่ใช่
ชิงแชมป์ก่อน
อ่ะ คลิปหน้าครับพ้อกันใหม่
ค่ะ
คลิปนี้ให้พี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสู่คู่สู่คน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ พ้อกันหน้างาน
จ้ะ
จากนี้เป็นต้นไป
ค่ะ
คิวงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ไสพี่น้อง อย่าลืมให้กำลังแรงใจ
จ้ะ
ขอบคุณครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ